หวัดดี ทุกคนพร้อมเห็นรูปของหนูไหม หนูวาดเค้กและทุกคนต้องทำมัน แล้วเข้า ได้เลยเดี๋ยวพี่ทำให้น้องสาว โอ้เค้กทั้งก้อนเลยเหรอได้จ้าหลานรัก ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้อีกแล้วแซนดี้ ตัดรูกลมๆตรงกลางเค้ก จากนั้นก็ทาเค้กด้วยครีมช็อกโกแลตครีมเยอะๆฉันอยากทำเค้กทรงสูงนะยิ่งมีครีมและชั้นเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งวิเศษ โอ้ ใครกล้าทำแบบนี้เนี่ย เธอมาขวางทางย่าเองนะ โอ้เชฟอย่าโกรธมากสิจ๊ะเดี๋ยวหน้าจะแดงเอามันไม่เข้ากับเธอเลยนะ ใจเย็นๆมาลองกันดีกว่าโอ้เยี่ยมมาก เทครีมใส่เค้กแล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว ทำให้สวยงาม โอ้มันดีมาก แปะด้านบนด้วยตาข่ายช็อกโกแลตที่ย่าทำ เอาล่ะ ต้องทำอะไรสักอย่างเค้กของฉันดูเบี้ยวนิดหน่อย โอ้ว้าว ป๊อกกี้เคลือบช็อกโกแลต ฉันชอบป๊อกกี้มากๆเอามาติดที่เค้กดีกว่า เจ๋งมันดูเหมือนเค้กแม่เลยมีตาแล้วก็ปาก ฮะเป็นเค้กที่ตลกจังฉันชอบมากๆใช่แล้วนี่คือรสสกิทเทิลส์ มันอร่อยเกินบรรยาย บีบในรูตรงกลางเค้กจนถึงขอบเลย ยอดเยี่ยม และต่อไป โอ้เราจะติดมอลติเซอร์สให้ทั่วเค้ก ฉันชอบมากๆมันสวย แบบนี้ โอ้ ว้าวคุณย่าและเชฟมีเค้กที่สุดยอดไปเลยแต่เค้กของฉันดูน่ากลัว แซนดี้ต้องกลัวแน่นอน โอ้ฉันต้องการไอเดียเดี๋ยวนี้ ฮะฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันมีแมลงสาบที่ควบคุมด้วยรีโมท ปฏิบัติการเลยแมลงสาบ โอ้พระเจ้า คุณย่าไปอะไรไปโอ้ยแมลงสาบ ฉันเกลียดแมลง อี ต้องทุบมัน เอาไปเลยแมลงสาบ โอ้ไม่นะมันไปหรือยังโอ้ ไม่ มันยังอยู่นี่ฉันต้องจัดการมัน เชฟแซกเอาชนะแมลงสาบได้เสมอ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ไม่นะ อ๋อนี่ให้หนูละคะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเค้กทุกก้อน มาลองสิ่งที่มีแล้วกัน นี่มันแย่มาก แล้วนี่ล่ะ เลอะเทอะไปหมด แต่ครีมก็อร่อยดีนะแต่เค้กดูแย่มาก ว้าวอย่างน้อยมันก็ดูเหมือนเค้ก มาลองสักชิ้นกัน ว้าว อร่อยจริงๆด้วย หนูชอบเค้กแม่นชนะ เย้แผนฉันได้ผล เอาล่ะหนูตั้งใจมาก หวังว่าทุกคนจะชอบความพยายามของหนูดูสิหนูอยากกินป๊อปคอร์นทำให้หน่อยนะคะ ป๊อปคอร์นเหรอฉันต้องการเม็ดข้าวโพดสำหรับทำป๊อปคอร์น เทใส่เครื่องปิ้งขนมปัง มันจะสุกอย่างรวดเร็ว โอ้ฉันได้ยินเสียงเม็ดข้าวโพดระเบิดแล้วว้าว โอ้สุดยอดดูสิ มันดูเหมือนขนมปังปิ้งแต่เป็นป๊อปคอร์นโอ้ขอโทษค่ะคุณย่า ลินซี่ขอโทษค่ะ เอาขนมปังปิ้งใส่จานและก็ราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตให้ทั่ว ไม่เคยมีช็อกโกแลตมากเกินไป ทีนี้ก็เพิ่มเยลลี่ต่างๆว้าวแซนดี้ชอบกินมากๆช็อกโกแลตอีกเยอะๆและขนมปังปิ้งอีกแผ่น หลาลาเก่งมากจ้า โอ้แล้วย่าถึงไหนแล้ว ย่าจะเอาข้าวโพดมาปิ้งแบบนี้ ต้องจุดเทียนก่อนนะ แล้วก็หมุน ให้มันร้อนๆ โอ้ดูสิมันกลายเป็นป๊อปคอร์นแล้ว ยอดเยี่ยมทุกอย่างพร้อมแล้วล่ะ โว้วดูเจ๋งมากคุณย่าคิดเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ย ใช่แล้วย่าฉลาดมาก โอ้ต้องราดแยมลงไปด้วยย่ามีแยมกีวีและสตรอเบอรี่มันออกมาน่ากินสุดๆยอดเยี่ยมโอ้ อะไรกันเนี่ย เอาล่ะใส่เม็ดข้าวโพดลงในเครื่องทำป๊อปคอร์น คุณย่าอย่ารบกวน มันลุยกันเลย และต่อไป นี่คือวัตถุดิบลับของฉัน Stardust มันคือผงหมักฝรั่งฉันต้องการมันเพื่อสร้างเนื้อป๊อปคอร์นให้เคี้ยวหนึบหนับ และจะมีสีสันสดใสด้วย เยี่ยม ใส่ผงสีทุกสีเลย ดูสิ มันคือความมหัศจรรย์โอ้โห ทุกอย่างพร้อมแล้ว ว้าวเจ๋งไปเลย เริ่มจากตรงไหนดีนะ งั้น เริ่มจากนี่แล้วกัน ว้าว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่หนูได้เห็นมันเหมือนแซนด์วิช และก็อร่อยมากๆ หนูชอบ ต่อไป มาลองสั่งป๊อปคอร์นกัน เดี๋ยวก่อนนะ มีแยมที่หนูชอบด้วยล่ะ สุดยอด ทีนี้ก็ถึงเวลาของป๊อปคอร์นหลากสี สีสันสดใสและน่ากินสุดๆ ว้าว เหมือนว่ากินป๊อปคอร์นแต่มีหมากฝรั่งอยู่ในปาก เจ๋งจัง ใครชนะดีล่ะ ยากจัง แต่หนูรู้แล้ว ป๊อปคอร์นจานนี้ชนะ โอ้เย่อย่าชนะ หนูว่าเสร็จแล้วล่ะ ดูสิคะ หนูอยากกินเบอร์เกอร์ หนูหิวมากๆ โอ้ได้เลยจ้ะแซนดี้ เอาชีสมา โยนใส่เขียง จากนั้นก็มาหั่นมะเขือเทศให้เป็นชิ้นๆ เยี่ยมมาก ต่อไปก็หั่นอะโวคาโด หั่นเป็นแฉกๆแบบนี้ มันนุ่มมาก และก็มาทำเนื้อกัน นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำเบอร์เกอร์ ความอร่อยขึ้นอยู่กับมัน มันดูเหมือนโดนัทเลย ทอดให้สุกทั้งสองด้าน จากนั้นตอกไข่ลงไปหนึ่งฟองตรงกลาง และก็ใช้กระทะใบใหม่ ดูสิว่าชีสมันเยอะแค่ไหน รอจนมันละลาย ได้เวลาประกอบเบอร์เกอร์กันแล้ว ใส่ลงไปทุกอย่าง ที่เราเตรียมไว้ มีอะโวคาโดด้วยแน่นอน โอ้ย่าชอบมากๆ แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว นี่อย่าหาวนะ เอ๊ะ หนูเกลียดผักอะต้องไปที่ตู้เย็นก่อน โอ้ หนาวจังเลยอะเอาล่ะ ฉันต้องการไอศครีม เยี่ยม ฉันจะทำเบอร์เกอร์จากคุกกี้และก็ไอศครีม มันเป็นการผสมผสานที่อร่อยที่สุด จนฉันอยากกินเองเลยล่ะ ว้าว เจ๋งจัง คุกกี้อีกอันนึง นี่คือผลงานชิ้นโบแดงของฉันเลย ต้องเพิ่ม sprinkle หลากสีด้วยนะ ฉันจะใส่ไว้ข้างๆ ว้าว คุณย่า ดูสิว่ามันเจ๋งแค่ไหน จ้าจ้าหลานรัก แต่นั่นไม่ใช่เบอร์เกอร์ของย่าสิใช่
โอ้ยทั้งสองนั่นแหละไม่มีใครมีเบอร์เกอร์จริงๆ ดูและเรียนรู้ ฉันจะทำเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุด ต้องเปลี่ยนชุดด้วย เป็นไงล่ะชอบชุดของฉันไหม ไม่ต้องตอบก็ได้ ฉันรู้ว่ามันสุดยอด โอ้ เฮ้ย เอาล่ะ เตาอยู่นี่แล้ว อุณหภูมิที่เหมาะสม โอ้หนวดของฉัน ทีนี้ก็มาย่างไส้กรอกกัน และก็มีเนื้อด้วย เยอะมาก ปิดฝาแล้วก็รอ โอ้ สุกแล้ว ดูน่ากินมากๆ เยี่ยม ฉันรู้ว่ามันสมบูรณ์แบบและน่ากิน ผลงานชิ้นเอกของฉันพร้อมแล้ว การทำอาหารคือศิลปะ โอ้ เยี่ยม เอาละเอาละ ฉันพร้อมแล้ว
ว้าว น่าทึ่งมาก หนูจะเริ่มจากอันที่เล็กที่สุด มี sprinkle กับไอศครีม เยี่ยมไปเลย นี่มันสร้างสรรค์มากๆ หนูอยากลองเบอร์เกอร์อีกอัน เดี๋ยวก่อนนะ อะไรเนี่ย อ๋ออะโวคาโดเหรอ อย่าแหยงอะหนูไม่ชอบ ว้าว หนูไม่สามารถอ้าปากกว้างขนาดนั้นได้เลย นี่มันเจ๋งมากๆ แถมยังมีฮอทดอกอีกด้วย สุดยอด แน่นอน หนูให้เบอร์เกอร์ชิ้นนี้ชนะ
เยี่ยม ฮะ แล้วใครสงสัยในชัยชนะของฉันบ้างล่ะ ไม่มีแน่นอน ฉันเก่งกว่าทุกคนที่สุดในโลก โอ้
เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ บาย